สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูก่อนใช้นะครับ อย่าใช้ไปนะครับ เรารับซื้อในราคาใบละสูงสุดนั้นอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ข้อมูลเป็นแบบไหนเนี่ย ตั้งใจฟังรายละเอียดให้ดีนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับรับซื้อธนบัตรชนิดราคา 100 บาทนะครับในราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ใบละ 3,000 บาท ซึ่งธนบัตรที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับมีด้วยกัน 2 ใบด้วยกัน มี 2 รุ่นด้วยกัน มีทั้งแบบขายได้แล้วก็แบบที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมทราบกันครับ ทุกคนครับธนบัตรนะครับ100 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น มีออกมาใช้นั้นหลายรุ่นเลยทีเดียว มีหลายปีเลยเนื่องจากว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับ จึงทำให้มีธนบัตรของพระองค์ท่านนี้ออกมานั้นมากมายนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของธนบัตรนะฮะในรุ่นนี้สักนิดหนึ่งเนื่องจากมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับ นักสะสมเนี่ยนะครับ มีการส่งมาประเมินราคานั้นจำนวนมากครับ จึงอยากจะทราบราคาจริงๆนะครับ ในตลาดนักสะสมนั้นเป็นอย่างไร บางคนนะครับก็บอกว่านะครับธนบัตรรุ่นนี้มีราคาเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือไม่ มีราคาหลักหมื่นหลักพันจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ในส่วนของธนบัตรที่ผมจะแนะนำก็คือนะฮะรุ่นนี้นะครับใบถัดไปก็คือใบที่ 2 นั้นผมรับซื้อใบละ 3,000 เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับแนะนำมือใหม่สักนิดหนึ่งในเรื่องของธนบัตรรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับที่ทำออกมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านนะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็นะครับพระราชินีของพระองค์ท่านในรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นธนบัตรที่ใช้เขาเรียกว่านะครับเป็นธนบัตรที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องในวันพระบรมราชาภิเษกสมรสนะครับ ครบ 60 ปีนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เห็นสมควรนะครับออกธนบัตรที่ระลึก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ในรัชกาลที่ 9 นั่นเองเป็นพระนามเดิมนะครับนะฮะในปี 2553 ออกมานั่นเองครับทำให้ประชาชนนี่เก็บกันมากเลยนะครับนะฮะเก็บกันเยอะนะครับ เนื่องจากอะไรครับทุกคนครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยนะครับ เป็นธนบัตรที่นะครับต้องบอกว่าเวลาที่คนไทยหลายคนนะครับที่รักพระองค์ท่านนี่นะครับเห็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เวลาที่พระองค์ท่านโบกพระหัตถ์แบบนี้ยังตราตรึงในใจคนไทยและคนทั่วโลกครับจึงทำให้ธนบัตรใบนี้เป็นที่ต้องการในการเก็บสะสมกันแต่ว่าราคาเล่นหากันจริงๆนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมใครขออนุญาตอธิบายให้ฟังธนบัตรรุ่นนี้คือธนบัตร100บาทแบบที่16ครับด้านหลังนั้นนะครับภาพพระประธานนั้นคือภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ขณะที่ทรงโบกพระหัตถ์นั่นเองและก็มีพระชายาสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านในรัชกาลที่9นั่นเองครับนี่ฮะยืนเคียงข้างพระองค์ท่านทำให้คนไทยนั้นเริ่มเก็บสะสมกัน ธนบัตรรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับมีการผลิตนั้นออกมาจำนวนมากเพื่อให้เพียงพอแต่ความต้องการของตลาดและให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับด้านหน้าของธนบัตรก็จะมีลายเซ็นกำกับอยู่นะครับผมขออนุญาตแนะนำมือใหม่นิดหนึ่งหลายคนนะครับอยากจะเติมความรู้ผมเชื่อว่านักสะสมบางท่านก็อยากจะทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับลายเซ็นของรัฐมนตรีและก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นกันเพราะนั้นนะครับที่เป็นกอไก่ขึ้นก่อนนี้นะครับนี่คือลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือนายกร จาติกวณิชนะครับก็คือดำรงตำแหน่งก็นะครับ 20 ธันวาคม 2551 ถึง 10 พฤษภาคม 2554 นั่นเองนะครับในส่วนของลายเซ็นที่ท่านได้เห็นนี่นะครับคือผู้ว่านะการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเป็นของนางธาริสานะครับวัฒนเกตนะครับก็คือนะครับดำรงตำแหน่งก็ 8 ตุลาคม 2549 นะครับถึง 30 กันยายน 2553 ครับราคาเล่นหากันในตลาดเป็นอย่างไรนะครับในรุ่นนี้ผมต้องบอกว่าราคาตายตัวนั้นไม่มีนะครับแต่ว่าเห็นเล่นๆกันก็เลยหน้าแบงค์นิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่เขาเล่นกันเป็นแหนบนะครับต้องบอกว่าเล่นกันเป็นแหนบแต่ทางเราเนี่ยนะครับในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รับนะครับเมื่อก่อนเคยมีราคาสูงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับราคาก็หล่นลงนิดหนึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเล่นกันอย่างไรนะครับนี่คือราคาจริงนะไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่อย่างใดนะครับทุกคนอย่าได้เข้าใจผิดเนื่องจากว่าหลายคนก็ดูข้อมูลมาหลายที่ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลจริงๆที่ Siam Channel จะบอกกับทุกคนก็คือไม่ได้มีราคาแพงขนาดนั้นบางคนเล่นกันแค่100 105 บาท110 บาทนะครับเมื่อก่อนเคยสูงถึง150 บาท นะครับเพราะว่านะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็มีผลิตออกมาเยอะเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยทำให้ราคาธนบัตรลดลงนะครับส่วนใหญ่เขาเล่นกันก็คือเลขตองเลขผิดหรือว่าธนบัตรที่ผิดรูปผิดแบบหรือนะครับเป็นในเรื่องของธนบัตรที่เป็นตัวอย่าง นะครับถึงจะมีราคานะครับในรุ่นนี้แต่วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมาหาธนบัตรแบงค์ร้อยนะครับรุ่นเก่าๆแบบนี้ถ้าใครหาเจอมีจริงผมจ่ายจริงใบละ 3,000 ดูให้ดีดูธนบัตรในมือของท่านนะครับดูก่อนใช้ใครเจอผมซื้อใบละ 3,000 นะครับดูให้ดีครับถ้าเกิดว่าธนบัตรของคุณเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับผมซื้อเลย นะฮะ ถ้าธนบัตรของคุณเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ผมซื้อเลย ทุกคนลองสังเกตดูธนบัตรที่ซื้อกับไม่ซื้อสิครับแตกต่างกันอย่างไร ทุกคนครับธนบัตรบางใบนั้นเป็นแบบนี้ครับคือไม่มีหมวดตัวเลขครับ สังเกตดูสิครับไม่มีหมวดตัวเลข เลข0มีอยู่ฝั่งซ้ายซึ่งปกติไม่มี ฝั่งขวามีเลข10ซึ่งปกติเป็นเลขร้อยครับสังเกตดูครับและไม่มีหมวดตัวเลขแบบนี้นะครับไม่มีหมวดตัวเลขแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ นะครับทุกคนส่งมาประเมินราคากับผมได้เลยครับถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ ถ้าเป็นเหมือนใบข้างบนเนี่ยนะฮะส่งมาประเมินราคากับผมได้เลยครับผมรับซื้อนะครับใบนี้นะครับให้ใบละ 3,000 บาทครับทุกคนครับใครพบเจอนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะในรุ่นเก่าๆแบบนี้สภาพใหม่ๆหน่อย 3,000 ได้แน่นอนครับติดต่อมาขายได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อผมนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3ช่องทาง Line ID อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับนะฮะ @801AXIIR และก็สยาม FC 555 นั้นเป็น LINE สำหรับสมาชิกที่สมัครสมาชิกหน้าช่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพื่อนๆที่ต้องการพูดคุยกับอาจารย์ Siam Channel นะครับก็แอดมานะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ฝากด้วยนะครับกดคำว่าสมัครนะครับ อยู่หน้าช่องของเราและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆท่านก็กลายเป็นสมาชิกได้แล้วจะซื้อก็ได้จะขายผมก็รับซื้อสำหรับสมาชิกนั่นเองครับและเพื่อนๆท่านใดครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับข้อมูลนี้อยากจะขอบคุณทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองก็อย่าลืมกดคำว่าตอบ กดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอมอบให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ